สวัสดีครับ ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ เราอยู่กันกับ Moonlight Blade นะครับทุกคนครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาดูนะครับทุกคนครับนี่นะครับผจญภัยนะทุกคนนะผจญโชคชะตานะครับ มีอยู่อันหนึ่งที่มีบางคนนะครับทุกคนครับไม่สามารถหาสถานที่นี้เจอได้นะทุกคนนะก็คือนะครับทุกคนครับมันจะมีผีเสื้ออันหนึงนะทุกคนนะสารผีเสื้อที่เขียนว่าแผนซ้อนแผนนะครับก็คืออันนี้นะทุกคนนะเออแผนซ้อนแผนนะครับเขาบอกว่านะทุกคนนะหลังจากสำเร็จสารผีเสื้อสองแผ่นดินแล้วนะครับเราต้องผ่านสองแผ่นดินนี้ก่อนนะทุกคนนะก็คือต้องจบโชคชะตาของอ่าเย็บจาชิวแบบอ่าแบบพิเศษแล้วนะครับทุกคนครับเออก็จะไปที่วัดไคฟงก็จะไปอ่าเจอคนสงสารที่วัดไคฟงได้เนอะทุกคนเนาะเออวางวางไคฟงเออไม่ใช่วัดไคฟงนะครับทุกคนครับ อันนี้ก็ไปที่แถวแถวไคฟงนะครับทุกคนครับก็คือบริเวณข้างหน้านะทุกคนนะเราไปที่ไคฟงเนาะนะครับมันก็จะอยู่แถวแถวนี้แหละนะทุกคนนะเออเดินไปแถวแถวนี้นะครับทุกคนครับก็จะเจอนะทุกคนนะทีนี้ถ้าใครสำเร็จอันนั้นแล้วนะครับทุกคนครับไอตัวปัญหาจริงๆคือตัวนี้นะทุกคนนะเออก็คือนี่นะครับทุกคนครับเขาบอกว่าให้ไปบริเวณเจียงหนานหอคอยลิ่วเหอนะครับทุกคนครับเออแล้วก็ตามหาคนส่งสารทีนี้เนี่ยในแบบมันไม่มีหอคอยลิ่วเหอเนาะเออบางคนก็หาไม่เจอนะครับทุกคนครับจริงๆแล้วหอคอยลิ่วเหอก็คือถ้าใครรู้จักนะครับทุกคนครับมันก็จะคือไอ้นี่แหละนะทุกคนนะที่เป็นเหมือนวัดแบบนี้นะครับทุกคนครับเออที่เป็นแบบหอสูงแบบนี้นะครับทุกคนครับซึ่งมันก็จะอยู่บริเวณนี้นะทุกคนนะทะเลสาบซีหูเนี่ยตรงท่าเรือเนี่ยนะทุกคนนะอยู่ใกล้ๆท่าเรือนี้ครับทุกคนครับใกล้ๆกับพระพุทธรูปยักษ์นะทุกคนนะเออมันก็จะมีเอ่อเหมือนไอ้แบบนี้อยู่อันนึงนะครับทุกคนครับเออเราก็กระโดดขึ้นมานะทุกคนนะจึ๊บมันก็จะมีคนสงสารยืนอยู่ตรงนี้คนหนึ่งครับเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ครับชุดเขียวแบบนี้เนาะทุกคนเนาะถ้าใครแบบทำไปแล้วนะครับก็จะไม่เจอนะทุกคนนะเออก็จะไม่เจอส่วนเนื้อเรื่องนะครับทุกคนครับเออว่าทำแล้วจะจบอะไรยังไงนี่เดี๋ยวไปเล่นกันเอาเองนะนี่พี่ก็บอกตำแหน่งให้รู้นะครับทุกคนครับเนี่ยเออเราจะอยู่ตรงนี้มันจะเห็นพระพุทธรูปเห็นไหมครับทุกคนครับเราจะแบบใครมาไม่เป็นก็มาตรงท่าเรือหรือว่ามาตรงพระพุทธรูปก็ได้ทุกคนนะแล้วก็มองหานี่ครับไอ้เจดีย์สูงๆเนี่ยนะทุกคนนะยังไงเราก็เจอนะครับทุกคนครับก็จะมีคนส่งสารตรงนี้นี่เองนะอ่านะครับทุกคนครับสารผีเสื้อนะทุกคนนะแผนซ้อนแผนนะครับทุกคนครับส่วนเงื่อนไขนะครับทุกคนครับนี่นะทุกคนนะเออหลังจากสำเร็จภารกิจสารผีเสื้อแล้วนะครับทุกคนครับสองแผ่นดินแล้วนะทุกคนนะเราจะต้องนะครับทุกคนครับจบนะทุกคนนะเออจะจบแบบใดก็ได้ของ เลี้ยวอู่ฮวงด้วยนะทุกคนนะเออเพราะฉะนั้นก็ต้องจีบเลี้ยวอู่ฮวงด้วยนะครับทุกคนครับให้เป็นเลเวลเก้านะทุกคนนะเออหรือนะครับสำเร็จจุดจบใดก็ได้ของโอเสี่ยวป้อนะครับทุกคนครับเออจะเลี้ยวอู่ฮวงหรือโอเสี่ยวป้อก็ได้นะทุกคนนะเราถึงจะเล่นฉากจบแผนซ้อนแผนอันนี้ได้นะครับทุกคนครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ